วันนี้กิ่งมีรถ ECO CAR มารีวิวให้ชมกันนะคะ แจ้งก่อนว่ารถที่เรียงกันอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นรถ ECO CAR ทั้งหมดเลยนะคะ เครื่องเล็กๆ ใช้ง่ายๆนะคะ ประหยัดน้ำมันอีกด้วย แถมเรทผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนถูกรถประหยัดน้ำมันและน่าใช้งานมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้องกิ่งเพชรยนต์วันนี้เราก็อยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 แน่นอนว่าวันนี้ถ้ากิ่งมารีวิวนะคะ กิ่งก็จะมีกลุ่มรถ ECO CAR ที่น่าใช้งานมารีวิวให้ชมกันนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมตัวรถนะคะ สวยๆที่กิ่งเอามารีวิวให้วันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่หรือว่ารถน่าใช้งานสวยๆของทางบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ อ่ะอย่างที่กิ่งแจ้งไว้เนาะวันนี้กิ่งมีรถกลุ่ม ECO CAR มารีวิวให้ชมกันนะคะ แจ้งก่อนว่ารถที่เรียงกันอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นรถ ECO CAR ทั้งหมดเลยนะคะ เครื่องเล็กๆ ใช้ง่ายๆนะคะ ประหยัดน้ำมันอีกด้วย แถมเรทผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนถูกรถประหยัดน้ำมันและน่าใช้งานมากๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มคันแรกกันก่อนเลยนะคะ เจ้าตัวเล็กคันนี้เป็น Honda Brio 1.2V นะคะ คันนี้ปี 2017 นะ ปี 2017 สีบรอนซ์สวยๆเลย ในราคาตั้งขายคันนี้นะคะ ของเราตั้งขายอยู่ 345,000 บาทเท่านั้นเอง เนาะรถสวยมากๆ เป็นแฮชแบ็ก5ประตูด้วยนะคะคันนี้อ่ะโฉมหน้านี่ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นของ Honda เนี่ย รถเขาใช้งานดีนะคะอะไหล่ดี แบรนด์ก็ดีนะคะ ด้วยตัวรถแล้วเนี่ย เป็นเครื่อง1,200ด้วย รถเครื่องเบนซินนะคะ ไม่เคยติดแก๊สย้ำก่อน ของเราจะเป็นรถมือสองคัดเกรด A นะคะ ก็จะเน้นคัดเกรดคุณภาพเข้ามาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ถ้าซื้อรถที่เพชรยนต์ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะอ่ะมาดูในรายละเอียดของตัวรถกันก่อนนะคะ อย่างที่แจ้งไปของกิ่งจะเป็นรถมือสองคัดเกรด A นะ รายละเอียดด้านหน้าเนี่ยสวยๆเลยนะคะ เหลี่ยมสันของตัวรถเนี่ยคมชัดเจนทุกจุด ไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ ไฟหน้ามาให้สวยๆเนาะอันนี้ก็จะได้เป็นรถปีใหม่ รถไม่ได้ปีลึกมากนะคะ รถปี 2017 แถมผ่อนถูกอีกด้วยนะคะ รายละเอียดตัวรถก็จะได้ไปสวยๆเลยนะคะ เหลี่ยมสันต่างๆ สวยงาม สีไม่มีกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ สเปคเดิมโรงงานไม่มีกลับสี รุ่นนี้เขาจะมีล้อแม็กมาให้ด้วยนะคะ ใส่แม็กมาให้เรียบร้อย ตัวไฟเลี้ยวเขาก็จะอยู่ด้านข้างตรงข้างแก้มให้แบบนี้ นะคะ ถือว่าโอเคเลยเนาะคันนี้รถคันเล็กๆนะคะ ใช้ในครอบครัวก็ได้นะคะ หรือจะเอาไปบรรทุกของใช้ขายของออนไลน์ หรือว่าพ่อค้าแม่ขายเนาะที่อยากได้รถไว้ใช้ ขนของขนสัมภาระนะคันนี้ตอบโจทย์มากๆ เดี๋ยวจะพารับชมด้านในกันสักนิดนึง เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะคะ เปิดตรงไหน อ่ะน่าจะเปิดด้านใน เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูกันสักนิดนึง อย่างที่แจ้งไปนะคะ รุ่นนี้เขาจะเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะ อันนี้คือพื้นที่ที่เขาให้มา เห็นเป็นรถ Brio นะคะ แต่ว่ารถคันเล็กก็จริง แต่เขาสามารถใช้งานอเนกประสงค์ได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยตัวรถของเขาเนี่ยเขาสามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ อันนี้เผื่อใครต้องการใช้พื้นที่ด้านหลังเนาะวางของวางสัมภาระ หรือจะเอารถขับไปเที่ยวนะคะ ไปสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนปาร์ตี้ต่างๆนะคะ อันนี้วางของวางสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลย หรือต้องการใช้พื้นที่นะ คนในครอบครัวมี 4-5 คนเนาะเราก็สามารถพับเบาะขึ้นมาได้นะคะอ่ะในส่วนของการใช้อเนกประสงค์ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างกันบ้าง นี่นะคะ หัวน็อตสวยๆนะ หัวน็อตสวยๆ ไม่มีรอยแกะรอยขยับ ฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนรายละเอียด รอยเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันสวยงามแบบนี้เลย นะ สีนี้สม่ำเสมอทุกมุมทุกจุด ไฟท้ายนะคะ สีแดงทับทิมแบบนี้ตรงสเปคตรงรุ่นเลย ไฟนะเป็นไฟแท้นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีละอองน้ำคราบเหลืองใด ๆ เลยนะรถค่อนข้างใหม่นะคะคันนี้ ค่อนข้างใหม่และค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะอ่ะไปรับชมด้านในกันสักนิดนึง เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ เรื่องรายละเอียดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์การใช้งานนะคะ คันเล็กๆเผื่อใครไม่ชอบรถคันใหญ่นะ กิ่งมองว่าตัว Honda Brio เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์และลงตัวมากๆ อันนี้รถปี 2017 นะคะ แต่ว่าระยะการใช้งานคันนี้แค่ 81,000 โลเท่านั้นเองนะ ไม่ได้ใช้งานเยอะจนเกินไปนะคะ รายละเอียดฟังก์ชันโหมดต่างๆ ภายในตัวรถเนี่ยเขาจะได้เป็นเครื่องเล่นวิทยุนะคะ ใช้ FM ได้ AM ได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ตามปกติเลยนะคะ สามารถ control ได้จากพวงมาลัย นะพวงมาลัยเขาจะเป็นแบบ multifunction ปรับโหมดได้นะคะ แตรดังๆ มีแอร์แบ็กให้ด้วยตรงพวงมาลัย ระบบ safety ค่อนข้างดีนะคะอ่ะมาพร้อมกับตัวระบบแอร์นะคะ ระบบแอร์เขาจะเป็นแบบปรับ auto เนาะก็คือ เปิดปุ๊บเย็นฉ่ำเลยนะคะ เปิดปุ๊บเย็นฉ่ำนี่เร่งแอร์ให้ด้วยนะคะแอร์เย็นฉ่ำทุกตัวเนาะไม่มีไม่เย็น รถทุกคันนะคะ ก่อนที่เราจะส่งมอบให้กับ FC ทุกท่านเนี่ย เราจะมีการตรวจเช็คระยะแล้วก็ปรับสภาพให้ครบถ้วนนะคะ ของเราจะมีทีมฝ่ายช่างเป็นทีม service หลังบ้านให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เราไม่ได้ปล่อยรถตามสภาพอ่ะโอเค ในหมวดฟังก์ชันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรถคันถัดไปกันบ้าง นะคะ อันนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆเนาะเป็นรถ ECO CAR ประหยัดน้ำมันนะคะ ใช้ง่ายๆ นี่คันนี้อยากจะบอกว่าขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับนิสสันมาร์ชคันนี้เห็นเป็นสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เนาะตัวรถเนี่ยเขาใช้งานค่อนข้างดีเลยนะคะ เครื่องนี่ประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็ขับแล้วนิ่มๆนะคะ นิ่มๆเลย รถไม่สะดุดไม่กระโดดนะคะ เครื่องแบบว่าใช้งานโอเคเลยเนาะในส่วนของรุ่นนี้นะคะเป็นนิสสันมาร์ช 1.2e ปี 2018 เนาะรถก็จะปีใหม่ขึ้นมาอีกสักนิดนึง ราคาตั้งขายคันนี้นะคะ อยู่ที่ 329,000 บาท ถ้าจะไม่ผิดคันนี้น่าจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,200 5,300 เท่านั้นเอง เป็นรถปีใหม่ผ่อนได้ถึง 84 งวดเลยนะคะ อ่ะ คันนี้โห ระยะการใช้งาน คันนี้ใช้งานแค่ 7,000กว่าโลเท่านั้นเองค่ะพี่ๆ ปี 2018 นะคันนี้ ราคาดี ราคาถูกนะคะ ผ่อนถูกผ่อนสบายๆ ได้รถสวยๆ ไปใช้งาน บอกเลยคันนี้แทบจะแกะป้ายแดงมาเลยก็ว่าได้นะคะ รถกี่ปีแล้ว 18 19 21 22 3 4 ปี 5 ปี แต่ใช้งานแค่ 7,000 โลเนาะถือว่าคุ้มนะคะ ใครได้คันนี้ไป รถเป็นสีแดงด้วยขับแล้วไม่ดูเบื่อไม่ดูแบบว่า ดูแล้วไม่เบื่อเนาะมาดูในส่วนของตัวโครงสร้างกันบ้างนะคะ วันนี้ก็จะรู้สึก alert นิดนึงเนาะเพราะว่ารถที่ทีมงานเราเนี่ยจัดเข้ามาให้นี่สวยๆ ดังนั้นเลยนะคะ อยากจะรีวิวให้ชมกันเนาะในส่วนของรุ่นนี้เขาจะได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ชุดโคมไฟสวยๆเลยเนาะนี่ จับไปไม่มีบาดมือนะคะ ใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ไม่มีละอองน้ำคราบเหลืองใดๆเลย สีแดง สีนี้เป็นสีเดิมจากทางโรงงานเขานะ ของเราไม่ได้ไปกลับสีนะ ไม่ได้ไปกลับสีมาอย่างแน่นอนนะคะ รถไม่มีชนรายละเอียดสวยๆเลย ข้างแก้มต่างๆ กิ๊บล็อกอยู่แน่นนะคะ กิ๊บล็อกอยู่แน่นๆเลย โลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นของนิสสันโดยตรงหน้าไม่มีการแปลงโฉมมาอย่างแน่นอนนะคะ เช็คดูได้จำทะเบียนไว้เลยนะ ทะเบียนนี้ไม่ใช้งาน 7,000 เท่านั้นเองนะคะ รถปี 2018 ราคา 329,000 บาทนะคะ ภายในเขาจะคุมโทนด้วยสีดำน้อยด้วยตัวรถที่เป็นสีแดงเนี่ยนิสสันมาร์ชเขาก็จะเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูเช่นเดียวกันนะคะฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว BO คันนี้นะคะสองคันนี้ก็คือคันเล็กๆ ใช้งานง่ายๆนะคะ เป็นเครื่อง ECO Car เช่นเดียวกัน เบนซินไม่เคยติดแก๊สย้ำก่อนนะคะ ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนเนาะรายละเอียดด้านหน้าเนี่ยตัวเขาก็จะมีไฟ daylight มาให้ด้วยเนาะก็จะเป็นความแปลกตาและแปลกใหม่นะคะ เป็นโฉมใหม่ที่เขาทำออกมานะคะ ถือว่ามันก็จะมีความโดดเด่นและทันสมัยไปอีกหนึ่งรุ่นนะคะ อีกแบบอีกสไตล์เลยเนาะเผื่อพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ อยากได้รถไว้ให้ลูกๆขับไปเป็นน้องนักศึกษาจบใหม่ก็ดี หรือว่านักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่นะคะ อยากได้รถคันเล็กๆ ผ่อนสบายๆไปใช้งานนะคะ ขับในบ้านในเมืองเราเนาะคันนี้เวลาเจอรถติดๆเนี่ยบอกเลยว่าใช้งานค่อนข้างโอเค แล้วก็ลงตัวมากๆนะคะ ขับจอดก็ง่ายนะคะ ถอยจอดตามห้างตามซองต่างๆ เนี่ยลงตัวนะคะ ใช้งานแบบว่าคล่องตัวเลย ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะคันนี้อ่ะรายละเอียดพาดูรอบคันสักนิดนึงนะคะ นี่ตัวรถสวยๆ สีสม่ำเสมอกันทุกชิ้นส่วนเลยนะคะ รถไม่มีกลับสีเปลี่ยนแปลงมาแต่อย่างใดนะ และที่สำคัญคันนี้เราติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะคะ ติดฟิล์มมาให้หมด พร้อมใช้งานมากๆ ถ้าใครที่สนใจนะคะ โทรมาเลยนะคะ โทรมาตามเบอร์โทรที่แอดมินเราปักไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะคะ รับประกันและการันตีได้ได้รถสวยๆไปใช้งาน รถทุกคันที่ออกจากบริษัทเพชรยนต์ของเราไปนะคะ จะไม่ได้ไปทำอะไรจุกจิกอย่างแน่นอนของเราเตรียมเช็ค แล้วก็ตรวจสอบทุกอย่างให้หมดพร้อมใช้งานนะคะ มารับรถแล้วก็เอารถไปเที่ยวได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้าง ตัวไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายของรุ่นนี้เขาจะเป็นแบบ LED ให้นะคะ เป็น LED สีทับทิมสวยๆเลย นะ ถือว่า สวยอะรุ่นนี้เนาะที่เปิดฝาถังน้ำมันก็จะอยู่ฝั่งด้านข้างนะคะ สีแดงสีสวยๆเลย นะสปอยเลอร์ต่างๆ ติดมาให้ครบหมดนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่3เนาะติดมาให้หมดเลย สวยมากๆนะคะคันนี้ มาดูภายในกันสักนิดนึงนะคะ ภายในเนี่ย เห็นเป็นตัวรถคันเล็กๆนะ แต่ว่าพื้นที่ที่เขาให้มาเนี่ย ก็ถือว่ายังใช้งานอเนกประสงค์ได้พอสมควรนะคะ วางกระเป๋าเดินทางสิ่งของสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าใครที่ของเยอะเนาะต้องการแบบว่าขนของเยอะๆเนี่ยไอแผ่นรองตรงเนี้ยเราสามารถถอดเก็บลงไปได้นะคะ ถ้าตรงเนี้ยเราถอดได้ นะถ้าจะเอาวางสิ่งของเนี่ยก็วางทับตรงนี้ไปได้เลย วางกล่องทิชชู่เอยหรือว่าผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูเสื้อผ้านะคะ วางได้หมดเลย เบาะนะเบาะก็พับได้นะคะเบาะพับได้เช่นเดียวกันอ่ะอันนี้ก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกเนาะก็ถ้าสนใจนะคะ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้รายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าติดต่อกิ่งโดยตรงก็ได้นะคะ เดี๋ยวทางแอดมินเขาจะส่งรายละเอียดให้นะคะ เดี๋ยวกิ่งดูแลต่อให้เนาะฝากไว้ด้วยสำหรับ Nissan March 1.2e ปี 2018 คันนี้ ย้ำราคากันอีกที คันนี้อยู่ที่ 325,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทเนาะ 5,000 กว่าบาท นะคะอ่ะมาดูคันนี้กันต่อเลย สีส้มสวยๆนะคะ สีส้มสวยๆ มาดูแบรนด์หลักกันของเรากันบ้างนะคะ Toyota Yaris 1.2G คันนี้ตัวท็อปด้วยนะคะ ตัวท็อปปี 2014 เนาะเขาก็จะมีการแปลงโฉมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเปลี่ยนหน้ามาแล้วนั่นเองเนาะปกติหลายท่านก็จะจำได้ว่าตัว Yaris เนี่ยเขาจะเป็นตัวคันเล็กๆ คล้ายๆกับเจ้า 2 ตัวนั้นใช่ไหมแต่ว่าปี 2014 เนี่ยเขาจะมีการปรับโฉมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวปรับโฉมตัวเนี้ยปี 2014 นะคะ สีส้มเนี่ยเป็นสีเดิมจากทางโรงงานที่เขาทำมาให้เลยนะ ของเราไม่ได้ไปกลับสีมาให้นะคะ รถทุกคันไม่เคยติดแก๊สนะ ถ้าเกิดว่ามีติดแก๊สมาเราก็จะแจ้งโดยตรงนะคะ แต่ว่าคันนี้ เป็นรถที่ เบนซินแท้นะคะเบนซินแท้ย้ำเลย คันนี้ราคาตั้งขาย 335,000 บาทเท่านั้นเองเป็นเครื่อง 1,200 นะระยะการใช้งานเท่าไหร่เอ่ยคันนี้ใช้งานไป 130,000 โลเท่านั้นเองนะคะรถปี 2014 ถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยนะคะไม่ได้เยอะจนเกินไปเลยเป็นแฮชแบ็ก5ประตูเช่นเดียวกันนะคะโอ้ถือว่าแอดมินเราเนี่ยที่เตรียมรถมาให้เนี่ยถือว่าเป็นรถที่จัดอยู่ในกลุ่มโหมดเดียวกันเลยนะใช้งานอเนกประสงค์ก็ได้ใช้งานในครอบครัวก็ได้นะคะหรือจะไปใช้ส่วนตัวแบบว่าผ่อนชิลๆสบายๆไม่ได้หนักมากนะคะ มาเลยนะคะติดต่อมาได้เลย อ่ะในส่วนของคันนี้นะคะสังเกตเลยด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีการติดสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดแต่งเนี่ยมาให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตเอยลงล้อแม็กมาให้เอยนะคะและที่สำคัญด้านหน้าตรงเนี้ยเขามีการไปครอบ Kevlar มาให้ด้วยนะคะเป็นลายคาร์บอนดูโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะด้วยตัวรถที่เป็นสีส้มและเขาไปลงคาร์บอนมาให้แบบนี้เนาะรอบ ตัวโลโก้ของ Toyota มาเลยนะคะ สายสปอร์ตเลยก็ว่าได้เนาะรุ่นนี้และที่สำคัญตัวไฟหน้านะคะด้วยความที่เขาเป็นตัว G เนาะ G เนี่ยเขาจะเป็นตัวท็อปไฟเขาก็จะได้มาเป็นไฟหลอดแก้วโปรเจคเตอร์ให้นะคะเพิ่มแสงสว่างความสว่างบนท้องถนนเวลาเราขับขี่เนาะความสว่างมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะค่อนข้างลงตัวที่สำคัญไฟตัดหมอกมีมาให้ครบหมดนะคะสองฝั่งเลยไฟแท้ไฟเดิมนะคะ ชิ้นส่วนด้านข้างเนี่ยไม่มีรอยแยกออกจากกันนะคะกิ๊บล็อกทุกตัวนี่ติดอยู่แน่นเลยนะคะนี่ล้อแม็กที่กิ่งบอกไปนะว่าเขาใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยตัวนี้แม็กไม่มีรอยแตกไม่มีกินขอบนะคะเนียนๆสวยๆแบบนี้เลย นะถือว่าใครที่ได้คันนี้ไปก็ถือว่า ครบนะคะครบเลยไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะถูกใจวัยรุ่นอย่างแน่นอนฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยนะคะพร้อมคิ้วกันศาสตร์สเปคเดิมโรงงาน ครบหมดนะ ในราคา 300,000 กว่าบาทได้รถสเปคนี้ไปใช้งานหญิงมองว่าคุ้มมากๆเลยนะคะไฟท้ายเนี่ยสวยๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเช่นเดียวกันนะคะแฮชแบ็ก5ประตูอย่างที่แจ้งไปตอนแรกเนาะเปิดได้ นะคะเบาะพับได้หูคันนี้เบาะหนังด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในอีกสักนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะมาให้ดูรายละเอียดเนาะเราเก็บของได้ประมาณไหนประมาณไหนเผื่อจะตอบโจทย์พี่ๆหลายท่านนะคะ อ่ะ ถาดรองมาให้ครบนะคะมีมาให้หมดเลย นี่ถือว่ามาค่อนข้างครบเลยนะคะคันนี้อุปกรณ์มีอะไรมาให้บ้าง นี่ครบเลย นะคะ ทั้งยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะมีมาให้หมด ทุกชิ้นส่วนนะคะที่มากับตัวรถทางเราใส่ไปให้พี่ๆครบทุกอย่างนะคะ ไม่มีการแกะออกอย่างแน่นอนนะ ไม่มีถอดเก็บมาเท่าไหร่ให้ไปทั้งหมดเลย นะมาดูข้างในสักนิดหนึ่ง นะคะ ตัว G คนถามหากันเข้ามาเยอะกันจังเลยนะคะ อยากได้ตัวยาริสตัว G กันจังเลย นี่มีให้พร้อมส่งแล้วนะคะ เครื่องนิ่งมากนะสตาร์ทในแบบว่าสตาร์ทปุ๊บติดปั๊บแอร์นี่เปิดรถมาเย็นฉ่ำเลยนะ ไม่ต้องรอนานไม่ต้องเร่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะด้วยความที่เขาเป็นตัว G ภายในเขาจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำรายละเอียดที่เขาเดินด้ายออกมาเนี่ยจะเป็นออกสีเหลืองหน่อยๆเนาะออกสีครีมครีมหน่อย ค่อนข้างลงตัวและตัดกันมากๆนะคะ เบาะหนังก็จะทำความสะอาดได้ดีนะคะ ดูแลรักษาได้ง่ายหน่อยนะ ทั้งองค์แอร์ต่างๆ นี่เขาก็จะเป็นแบบออโต้ให้หมดเลย นะคะ เป็นแอร์ออโต้ เย็นฉ่ำเลยนะคะ เย็นฉ่ำเลยพวงมาลัยเป็น multifunction ไม่ว่าจะเป็นตัวโหมดกระจกต่างๆนะคะ เขามีให้หมดเลยมันจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะ อยู่ฝั่งด้านนี้ ปรับกระจกเนี่ยซ้ายขวาปรับออโต้ได้นะคะ เปิดปิดนี่ก็คือมีระบบออโต้ให้รู้ให้เลยนะคะ นี่ ค่อนข้างครบเลยนะคะ รุ่นนี้ทั้ง central lock และก็กระจก4บานเนี่ยปรับออโต้ให้หมดเลยนะ โอเค รายละเอียดประมาณนี้ คันนี้ใช้งาน 130,000 โลนะคะ ปี 2014 เป็นรุ่น 1.2G นะคะ ย้ำราคากันสักนิดนึงคันนี้เราตั้งขายอยู่ 335,000 บาทเท่านั้นเอง เผื่อใครที่ชอบสีส้มนะคะ ไม่ชอบสีแบบว่า standard basic ทั่วไป คันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ มีสเกิร์ตใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อย แต่งหน้าหล่อๆ มาให้เรียบร้อยเลย เห็นแปลงหน้าแบบนี้ขอย้ำก่อนนะคะ ของเราเนี่ยรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักตีลังกากลับสีมาอย่างแน่นอนนะคะ รถเนี่ยสเปคเดิมๆ เราก็อาจจะมีตกแต่งภายนอกให้สักนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของตัวโครงสร้างเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาอย่างแน่นอนนะคะ การันตีได้ โอ้ผ่านไปแล้ว 3 คันนะคะ มาดูเจ้าสีขาวมุกคันนี้กันสักนิดนึงนะคะ คันสุดท้ายแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะคะ ดูคลิปกันให้จบก่อนมีโปรโมชั่นดีๆ รออยู่นะคะ อ่ะสำหรับคันนี้นะคะ Suzuki Swift 2 1.2 GL คันนี้ปี 2021 ใช้งานแค่ 14,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปีใหม่ไม่น้อยนะ ราคาตั้งขาย 459,000 บาท คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนได้นานถึง 84 งวด คันนี้รู้สึกว่าจะได้เป็น ตัวสีเนี่ย เป็นสีหายากด้วยนะ คันนี้ปกติเราจะเห็นบนท้องถนนนี่ก็จะเป็นสีแดงเอยสีน้ำเงินเอยนะคะ ที่เขามาแต่ว่าสีขาวมุกเนี่ยน้อยนะที่จะเห็นเพราะว่าตอนที่ออกป้ายแดงมาเนี่ย รอสีค่อนข้างนานเลยนะคะ เป็นสีพิเศษสีขาวมุกนะรุ่นเนี้ย นะคะ ใช้งานแค่ 14,000 โลเท่านั้นเอง ตัวโฉมหน้าของตัวนี้นะคะเขาก็จะได้เป็นหน้าใหม่เลยนะ ตัว minor change เลย กระจังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบรังผึ้งนะคะ มีโลโก้ Suzuki ตัว S ให้แบบนี้นะคะ โครเมียมนี่เงาๆเลย รถแทบจะแกะป้ายแดงมาเลยนะคะ คันนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนไปไหนเลยนะ ได้มาสวยๆเนาะคันนี้ รายละเอียดโคมไฟต่างๆ นี่สวยครบหมดนะคะ นี่มาดูด้านข้าง ด้านข้างพื้นผิวเรียบๆเนียนๆเลยนะคะ ไฟ ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยเขาติดมาให้ตรงข้างแก้มให้แบบนี้นะ ค่อนข้างลงตัวเลย ก็จะดูดีไปในอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวกระจกมองข้างเขาจะเป็นแบบปรับอัตโนมัตินะคะ เป็นปรับไฟฟ้าให้แล้ว ก็สีเดียวกับตัวรถนะคะฟองฟิล์มติดมาให้ครบหมดนะ นี่ตัว Suzuki Swift นะคะ รุ่นใหม่ๆที่เขาทำออกมาเนี่ยที่เปิดประตูเขาจะอยู่ด้านข้างแบบนี้เนาะนี่เปิดปิดได้นะคะ ดูไฮโซนะคะ เรียบหรูเก๋ๆเนาะรุ่นนี้ นี่มาดูด้านท้ายกันสักนิดหนึ่งนะคะ ด้านท้ายเขามีการปรับเปลี่ยนมาให้หมดทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ ไฟท้ายเขาก็จะมีความโดดเด่นเป็นเหลี่ยมสันขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยนะคะ เป็นไฟ LED ด้วยเนาะนี่สวยๆนะคะ สวยๆเลย ใครที่ชอบสไตล์นี้นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะ สีขาวมุก คันนี้มีคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ มีเข้ามาคันเดียว ใช้งานแค่หมื่นกว่าโลนะ ได้รถปี 2021 ถือว่าค่อนข้างใหม่ อ่ะมาดูภายในสักนิดนึงคันนี้ภายในสวย นะคะ สวยอีกแล้วเนาะสวยทุกคันเลย นี่สวยจริงๆ กุญแจนะคะเขาจะเป็นแบบกุญแจ smart keyless แบบนี้นะคะ กุญแจ smart keyless สามารถปลดล็อกหรือว่าเปิดรถได้จากภายนอกได้เลยนะคะ แค่กดปุ่มกุญแจเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอาออกมาติดตัวตลอดนะ เอาไว้ในกระเป๋าไม่ต้องเอาออกมาก็ได้ ขอแค่ให้อยู่ในรัศมีที่อยู่ในตัวรถเนี่ย เราก็สามารถกดสตาร์ทได้เลยอะสมมตินะ กุญแจมันวางอยู่ไกลใช่ไหม แต่เราอยู่ในรถ แค่แตะเบรกแล้วก็กดปุ่ม Engine Start รถก็สตาร์ทให้แล้วนะคะ ถือว่าครบจบแล้วก็ไฮโซดูหรูหรามากๆนะคะคันนี้อ่ะปี 2021 เขามีอะไรมาให้บ้างหนึ่งเลยพวงมาลัยแบบนี้สวยๆนะคะ พวงมาลัยตกแต่งด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะ โลโก้ของ Suzuki เขาอยู่ตรงกลางนะ ฟังก์ชันต่างๆ นี่เขามีมาให้หมดทั้งเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เชื่อมต่อกับตัววิทยุให้เลยนะระบบแอร์นี่เป็นออโต้ให้เรียบร้อย ปุ่ม Engine Start นะคะ โอ้เรือนไมล์หน้าปองหน้าปัดสวยหมดเนาะรุ่นนี้ นี่ใครนะที่อยากได้สเปคนี้นะคะ หรือว่าชื่นชอบ Suzuki Swift อยู่แล้ว ขอแนะนำคันนี้เลยนะ ได้รถสีสวยและใหม่ด้วยนะคะ และใหม่อีกด้วย โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในกลุ่มของรถ ECO Car ที่กิ่งเอามารีวิวให้วันนี้นะคะ ถูกใจพี่ๆท่านไหนบ้างโทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย หรือว่าฝากช่องทางติดต่อไว้กับทางแอดมินเราก็ได้นะคะ แจ้งว่าติดต่อกับเซลล์กิ่งได้เลย ยินดีให้คำปรึกษานะคะจำโฉมหน้าจำทะเบียนกันไว้นะคะ ทั้ง 4 คันนี้ รับประกันว่าได้รถสวยถูกใจไปใช้งานอย่างแน่นอน ขอฝากประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะคะ ถ้าสำหรับพี่ๆที่อยู่ไกลนะคะ อย่างเช่นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานสักคันหนึ่งแต่ว่าไม่สะดวกขึ้นมาดูรถที่กรุงเทพนะคะ ของเรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้นะคะ วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ใกล้อยู่ไกลเหนือใต้ออกตกนะคะ เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ ย้ำก่อน ขอแค่ลูกค้าที่อยากออกรถนะ มีอาชีพที่ตรวจสอบได้นะคะ เอกสารนี่ใช้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าอาชีพของลูกค้าเป็นแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือว่าค้าขายออนไลน์ ตอนนี้เรารับจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เอาข้อมูลรายละเอียดลูกค้ามาพูดคุยกันก่อนได้ และที่สำคัญนะคะ โปรขับฟรี 90 วันเรากลับมาแล้วนะ หลายท่านถามหากันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะว่าอยากได้โปรขับฟรี 90 วันจังเลยนะคะ นี่มาติดต่อที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ เริ่มต้นดอกเบี้ยให้ 2.79 เช่นเดียวกันนะคะ มีโปรช่วยผ่อนให้ด้วยนะคะ โปรช่วยผ่อนนี้นะคะ ผ่อน 6 เดือนนะ ถ้าสนใจรีบเลยนะคะอ่ะก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ 4 รุ่น 4 สไตล์คันนี้นะคะ 4 สีด้วยนะฝากไว้ด้วยสำหรับรถกลุ่มโหมด ECO Car นะคะ ประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงานนะคะ แถมผ่อนถูกอีกด้วย ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทเท่านั้นเองนะคะคลิปนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดน้องกิ่งกับทางทีมงานเพชรยนต์ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ